หนุ่มสงขลาเดินทางมาราธอนอ้างเป็นนักท่องเที่ยวแถมหัวใสดัดแปลงคัทซีกระบะเป็นช่องลับสุดท้ายไม่รอดโดนเจ้าหน้าที่รวบคาด่านของกลางไอซ์กว่า ห้า กิโลกรัม พันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าจากนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทนายวัฒน์ ผาเดิมชิดรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีให้ส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดโดยช่วงระหว่างช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิรวมทั้งอำเภอสังขละบุรีเป็นจำนวนมากและอาจจะมีบางกลุ่มอาจจะแฝงตัวเข้ามากระทำผิดกฎหมายได้จากนโยบายของผู้บังคับบัญชาข้างต้นพร้อมด้วยพันเอกสุรเดชเมคานุวงศ์รองผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเก้า รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีพันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ผู้กำกับการตชดหนึ่งสามค่ายพระพุทธยอดฟ้าพันตำรวจโทธีรพรวิจิตรบรรณการรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจโทคณิศรพันบุตรดารองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจโทกฤตยุทธนุ่นชูคันสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมินายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิ สั่งการให้เจ้าหน้าที่แต่ละสังกัดส่วนที่กำลังเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดอย่างเคร่งครัดจนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าขนุนพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กโหลดเตี้ยสีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่จอจานเก้าสองเจ็ดเจ็ดสุราษฎร์ธานีขับมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรีมุ่งหน้าไปทางอำเภอทองผาภูมิเมื่อมาถึงด่านตรวจเจ้าหน้าที่จึงเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นโดยมีนายพุทธินันท์หรือกิฟช่วงมณีอายุสามสิบเจ็ดปีชาวตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นคนขับหลังจากลงจากรถนายพุทธินันท์ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เป็นปกติพร้อมกับบอกว่าขับรถมาเที่ยวที่สะพานมอญและด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีซึ่งระหว่างตรวจค้นภายในรถเบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นโดยละเอียดทั้งภายในห้องโดยสารและช่วงล่างของรถยนต์จนกระทั่งพบจุดต้องสงสัยคือที่บริเวณคัสซีมีร่องรอยดัดแปลงเป็นช่องลับใช้สีสเปรย์พ่นทับอีกชั้นหนึ่งดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำรถยนต์คันดังกล่าวไปที่อู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่ง เพื่อให้ช่างใช้อุปกรณ์ตัดออกผลปรากฏพบยาเสพติดประเภทยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่ภายในคัสซี ทั้งฝั่งซ้ายและขวานับรวมกันได้จำนวน สามสิบเก้า ก้อนน้ำหนักรวมกัน ห้าพันเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม เจ้าหน้าที่จึงยึดเอาไว้เป็นของกลางพร้อมกับคุมตัวนายพุทธินันท์หรือกิฟช่วงมณีผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิจากการสอบสวนนายพุทธินันท์ผู้ต้องหาให้การในเบื้องต้นว่าระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมได้รับการว่าจ้างจากนายแดดนามสมมุติให้ไปรับยาเสพติดที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีโดยเริ่มต้นเดินทางออกจากบ้านจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมตลอดการเดินทางตนพร้อมด้วยนายแดดนายซันเดย์และลูกชายของนายแดดได้แวะเช่าโรงแรมพักในหลายจังหวัดและมาถึงชายแดนบ้านพระเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีในวันที่ สิบแปด ตุลาคมจากนั้นมีชายชาวเมียนมามารับข้ามไปนอนพักอยู่ที่ฝั่งอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจึงข้ามกลับมาเข้ามาฝั่งไทยเมื่อมาถึงทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับส่วนตนขับรถยนต์กระบะคันของกลางที่ซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้มุ่งหน้ากลับบ้านเพียงคนเดียวจนกระทั่งมาถึงจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นและจับกุมตัวได้พร้อมของกลางเสียก่อนหลังจากนายพุทธินันท์หรือกิฟผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อกล่าวหากระทำความผิดฐานจำหน่ายโดยการมีไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์โดยมีการกระทำเพื่อการค้าเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและมีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปส่วนกลุ่มผู้ร่วมขบวนการนั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวหมดแล้วโดยจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดทองผาภูมิต่อไป